ฉันมีไอเดีย ที่ยอดเยี่ยม
I will hide and you will have to find me.
ไอเดียอะไรเหรอเพื่อน ฉันจะซ่อนและคุณต้องหาฉัน อ๋อ เจ้านี่อยากเล่นพอดีเลยอะ
Let's do four rounds.
มาทำสี่รอบกันเถอะ อ๋อ โอเค โอเค
Are you ready?
เดี๋ยวเราต้องไปนับ ใช่ไหมนี่
Then close your eyes.
ใช่ใช่แต่ว่าคุณพร้อมหรือยังล่ะ จากนั้นหลับตาลงนะ โอเค โอเค ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ เดี๋ยวนะ โอเค โอเค นับเสร็จแล้ว ค้นหาที่ซ่อนของเพื่อน เพื่อนอยู่ไหน มาหาแล้วนะ เฮ้ย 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 เหมือนจะได้ยินเสียงแถวๆนี้ เฮ้ย เพื่อนไม่เนียนเลยนะ ขึ้นไปทำอะไรบนตู้เย็นน่ะเฮ้ยตายแล้ว เพื่อนลงมาซะดีๆเลย ค้นหาเร็ว
Oh, you found me. Good job.
โอ้พระเจ้า คุณพบฉันอย่างงานดีเลย ใช่
Now try to find me again.
ตอนนี้พยายามหาฉันอีกครั้ง โอเค โอเค เดี๋ยวหลับตานะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบแล้วนะเพื่อน หาได้แล้วนะ เพื่อนอยู่ไหนนะ Where are you เพื่อนอยู่ไหน อยู่ในโรงรถหรือเปล่า ไม่มี เพื่อนเพื่อนไม่กลัวผีซ่อนเหรอ ไม่มีจริงหรอก โอเค เดี๋ยวไปตามหาเพื่อนก่อน เพื่อนเราจะอยู่ไหนนะ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ไม่มี เพื่อนอยู่ไหน Where are you เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ อยู่นอกบ้านเหรอ เดี๋ยวต้องไปหานอกบ้านแล้ว อย่าบอกนะว่า อุ๊ย ไงเพื่อนอยู่ตรงนู้น เรามีตาทิพย์แล้วเพื่อน เปิดโปงตาทิพย์ เพื่อนแอบตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยเพื่อน มาแอบอะไรตรงนี้เนี่ย เจอแล้ว
Oh, you found me. Good job.
โอ้พระเจ้า คุณพบฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย ได้ โอ เคโอเค
Now try to find me again.
ยังไงก็ตาม พยายามหาฉันอีกครั้ง โอเค โอเค เดี๋ยวนับตรงนี้นะ ตรงสระว่ายน้ำเลย สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หาแล้วนะเพื่อน ครบสิบแล้ว เออ อยู่ไหนนะ ลงรถหรือเปล่า ไม่มี เพื่อนอยู่ไหนอะ เพื่อนอยู่ไหน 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 Where are you เพื่อนอยู่ไหนอะ เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยทำไมหาไม่เจอเลยอะ เพื่อนอยู่ไหนอะ โอ้โห ลงมาด้านล่างดีกว่า ไม่ได้การละต้องเปิดตาที่ เพื่อนอยู่ตรงนั้นเหรอ โอเค เฮ้ย ตายแล้ว อยู่ในห้องนี้เหรอ เอ้า อยู่ในห้องนี้จริงๆด้วย แต่อยู่ด้านนอก อุ๊ย สงสัยจะตาเซอร์นะเนี่ย โอ้โห ไม่เจอได้ยังไงเนี่ย เพื่อนก็แอบดีๆ เนี่ย
Oh, you found me. Good job.
เฮ้ย คุณหาเจออีกแล้วนะเนี่ย แต่คุณน่าจะตาเซอร์นิดนึงนะ เฮ้ย เพื่อนเราตา
Now try to find me again.
เซอร์ พยายามหาฉันอีกครั้ง โอ้ได้ได้ได้เพื่อน นับแล้วนะหกสิบแปดเก้าสิบสิบแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปตามหาแล้วนะเพื่อน นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ฮิฮิหาฉันไม่เจอหรอกอุ้ยมันจะได้ยินเสียงแถวๆนี้นะ อยู่แถวนี้ใช่ไหมเพื่อน อืม จริงๆด้วย อยู่ด้านนอก แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ตอนนี้เราต้องไปดู ขอเดินสำรวจแถวนี้ก่อนละกัน อืม ไม่มี ตรงนี้แน่นอน ไป เดินไป เพื่อน ฉันรู้นะว่านายอยู่แถวๆนี้ นี่ไง เฮ้ย
Oh, you found me.
ไม่ นะเจอฉันอีกแล้ว
Good job.
แต่ว่ายังไงก็ตามก็จบลงแล้ว อ่ะขอ ดูตรงนี้หน่อย
I think that's enough. Let's do something else.
ไม่มีอะไร อ่ะโอเค อะไรเหรอเพื่อน ฉันคิดว่า พอแล้ว มาทำอย่างอื่นกันเถอะอ่ะฮะ ทำอย่างอื่นนี่แหละ เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนเชิญ เดี๋ยวนะ เพื่อนบอกว่าโทรเหรอ ใคร โทรมาน่ะ
Who's calling this?
ตอนดึกๆเนี่ย ใช่เพื่อนใครโทรมาตอนเวลาดึกๆเนี่ย นี่รับโทรศัพท์
Hello, who is this?
สวัสดี นี่คือใคร
I am coming to visit.
เออ ฉันจะมาเยี่ยมค่ะ เฮ้ย
Uncle, is that you?
ลุงนั่นคือคุณเหรอ
Oh no!
ทำไมคุณเสียงคุ้นๆน่ะ
I will be there soon.
ฉันจะไปถึงที่นั่นในไม่ช้า เฮ้ย
Oh no,
โอ้ไม่นะ
I think Uncle's coming home.
ฉันไม่คิดว่าลุงจะกำลังจะมาที่บ้านเราอะจริงเหรอทำไงอะ
You guys should probably hide upstairs.
คุณน่ะน่าจะหลบอยู่ด้านบนนะโอเคโอเคต้องไปหลบด้านบนแล้วเฮ้ยลุงจะมาภายในสามสิบวินาทีอะต้องซ่อนแล้วซ่อนใต้เตียงนี่แหละลุงกำลังจะมาแล้ว
Oh my god.
เพื่อนเราทำไมไม่มาแอบอ่ะ เฮ้ยลุงเข้ามาในนี้แล้วเฮ้ยเฮ้ยใครอะ
Uncle, what are you doing here?
เฮ้ยคุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้อ
Hey, Jake.
เฮ้เจ๊ลุงลุงรู้จักผมได้ ยังไงอะ
Are you alone? Are your parents away?
คุณอยู่คนเดียวเหรอพ่อแม่คุณไม่อยู่เหรอ
Did you bring over friends? I think I heard some other voices.
คุณพาเพื่อนมาเหรอฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงคนอื่น
Uh, no. I'm alone.
โอ้เออไม่ฉันอยู่คนเดียวอะ
Hmm.
เอ อ
All right, then come with me.
ฉันว่าเอาละงั้นมากับฉันไม่ผมไม่ไปทำไมผมต้องไปอะ
Why?
Just come with me, Jake.
เออไม่มีสิทธิ์แค่มากับฉันเจ๊ค
But I don't want to.
ไม่นะแต่ฉันไม่ต้องการไปอ่ะ
You don't have a choice.
เออ ยังไงก็ตามมาซะดีๆคุณไม่มีทางเลือก
Oh my god.
เฮ้ยไม่นะโดนลากไปแล้วอ่ะไม่ไม่ฉันเฮ้ยเพื่อนเราไม่ได้ชื่อแซมมี่อ่ะเพื่อนเราชื่อเจ๊กเหรอเดี๋ยวนะชื่อเจ๊กนี่มันชื่อคนดังไม่ใช่เหรอช่องพี่เจเคอะ <laughs> ยังไงก็ตามเราต้องไปตามหาเจ๊กแล้วและช่วยเขามาเบาะแสว่าเจ๊กอยู่ตรงห้องนี้เจ๊กอยู่ตรงนี้ลงไปเลยไม่ต้องห่วงแต่ว่าเนี่ยคือห้องใต้ละใต้ดินเหรอทำไมเจ๊กไม่เคยบอกเรามาเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวนะเราต้องมาตรวจสอบทั้งหกห้องว่าเจ๊กอยู่ตรงไหนห้องนี้ไม่มีเจ๊กอยู่ไหนอะเจ๊ก งั้นเราไปดูห้องถัดไปกันเถอะ ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ก็ไม่มีวีทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้อ่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ มันล็อกเราเหรอ อ๋อนึกว่ามันล็อกเรา มาห้องต่อไป ห้องต่อไปอยู่ด้านนี้ ด้านไหนเนี่ย ด้านนี้ใช่ไหม โอเคใช่ด้วย ห้องนี้เป็นห้องโล่งๆ ไม่มีอะไรเลย มันไม่สำเร็จต้องแสดงว่าต้องเข้าไปดูด้วย ห้องนี้เป็นห้องว่างเปล่าอะนะ แต่ฉันว่าไม่น่ามีอะไร งั้นต้องไปห้องถัดไปแล้วแหละ มามามา มาดูห้องนี้กันเถอะ ห้องนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร มีแค่โซฟา แต่ว่าไม่มีสัญญาณของเจ๊กเลย ไปดูห้องต่อไปกันเถอะ ห้องนี้ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไร เป็นโซฟา ไม่มีใครอยู่ที่นี่เหมือนกัน เอ้ย เอาฉันออกไป โอเค เจ๊กอยู่ไหน ไปดูห้องต่อไปนะนะ เจ๊กอยู่ห้องนี้เหรอ เจ๊ก เจ๊กอยู่ห้องนี้ไหม ทำไมมันดูเหมือนล็อกอะ เจ๊ก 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 เฮ้ย เฮ้ยใครอะ โอ้ my god นี่มันอะไรอะนั่นต้องเป็นเด็กที่เขาลักพาตัวมาแน่ๆเลย แล้วเขามาทำพิธีกรรมที่นี่อะ แต่มันไม่ใช่เจ๊ก ต้องออกไป ไม่ใช่เจ๊ก โอ้โอ้ งั้นไปห้องถัดไปกันดีกว่า แล้วนี่ก็คือห้องสุดท้าย เป็นห้องตรงกลางเลย นี่จะเป็นห้องที่ลึกกว่านี้ เจ๊ก เจ๊กอยู่ไหน ทางนี้เหรอ ลูกศรมาทางนี้ ไปทางนู้น เฮ้ย เออ มาทำอะไรตรงนี้ เฮ้ย ตายแล้วรู้กันนะเนี่ย วิ่ง วิ่ง เฮ้ย เฮ้ย วิ่ง วิ่ง น่ากลัว กระโดด เออ ไปไหนจ๊ะ มาให้ฉันจับไปทำพิธีกรรมเดี๋ยวนี้ เออไม่หรอกลุง เฮ้ย อะไรอ่ะ ฉันคิดว่าในนี้น่าจะปลอดภัยสักนิดนึงนะ แต่ต้องทำยังไงดีอ่ะ แล้วมันน่าจะมีจุดสองตัวเลือกนี้อ่ะ ในห้องนี้ก็คือแอบ แล้วก็ปีนขึ้นไปอ่ะ เราอาจจะต้องลองหลบผ่านประตูทางออกใช่ไหม ใช่แน่นอน นี่ หลบหนี หลบหนีเลย หนีตอนจบชอบสำหรับส่วนสอง คุณซ่อนตัวจากลุงและหลบหนีหลังจากที่เขาไม่สามารถหาคุณได้ เย้ เอาแล้วเจ๊คเพื่อนเราอะ อือตายแล้วเจ๊คเพื่อนเราจะเป็นอะไรบ้างไหมอะอือแต่ไม่เป็นไรอะไรมาเข้ากลุ่มอะไรอะอ๋อ โอ้ย มามาเปลี่ยนเสียงกัน โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทำการหนีมาเดี๋ยวจะมา เล่าสรุปนิดๆคือเรามาบ้านเพื่อน เพื่อนก็ให้เราไปปั่นไฟแล้วเราก็เล่นซ่อนแอบกับเพื่อนไม่ไม่สิเรามาบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนก็พาเราทบทวนว่า มีตรงนี้นะตรงนี้เป็นส่วนตรงนี้นะ แล้วเพื่อนก็พาเราหาเก็บของเล่นแล้วก็ สร้างป้อมปราการหมอนแล้วก็มีทีวีมา แล้ว มีคนโทรมาซึ่งก็เป็นไอ้ตาลุงคนนั้นแหละที่มันจะมาลักพาตัวเจ๊กไป แล้วเจ๊กก็บอกให้เราไปซ่อนแล้วเจ๊กก็จะเป็นตัวแทน วิเจ๊กนี่เป็นคนดีจริงๆเลยจากนั้นเจ๊กก็โดนคุณลุงตัวนั้นจับไป แล้วเราก็ต้องไปตามหาเจ๊ก แล้วเจ๊กอยู่ในห้องนั้นแล้วลุงก็ได้ทำการวิ่งไล่จะฆ่าเรา แต่เราก็ได้วิ่งทัน
Yeah.
แล้วตอนสุดท้ายเราก็ต้องเลือกว่าเราจะหลบเพื่อช่วยเจ๊กหรือว่าเราจะปีนไปออกหนีไปเลยไม่ต้องช่วยเจ๊กละ <laughs> เรามันฉลาดไงเราปีนขึ้นไปเราหนีเลยเราไม่ต้องช่วยเจ๊ก
Crazy.
ประมาณนี้แหละทุกคนบอกเลยว่าก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อ่ะนะน้องๆพี่อ่ะพี่พี่อ่ะพี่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 มันไม่น่ากลัวหรอกนะพี่พี่มาลองเล่นกันได้เยอะๆเพราะว่ามันแบบอะไรอ่ะ
What?
เจ๊กเป็นใคร ถ้าเปลี่ยนจากเจ๊กอ่ะแต่ถ้าเป็นแจ็ค แจ็คเป็นคาวบอยเอ้าโอ้ออกถือปืนขึ้นหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมันลังควาน้ำมวย ร้องไม่เป็นแล้ว โอเคทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะก็ลองมาเล่นกันเยอะๆนะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนก็น่าจะสนุกมั้ง แต่ว่ามันยังมีอีกฉากจบหนึ่งก็คือช่วยเจ๊กโอเคทุกคนบ๊ายบายเล่นตอนสองทุ่มด้วย
บ๊ายบาย